เขาลือกันว่าคุณไปที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยพูดกันไปทั่วเลยว่า
ว่า
อาภาพรเนี่ยเป็นภรรยาของคุณ ถามว่าอาภาพรไปไหนคนถามว่ายิ่งยงอาภาพรไปไหนมันเลี้ยงลูกอยู่บ้าน <laughs> คุณแก้ข่าวให้เขาเลย
คือผมเนี่ย
คุณแก้ข่าวให้เขาเลย
ชอบแกล้งมันมันมัน
อ่า
มันก็ด่าผมอะ
อ่า
บนเวทีแฟนๆเขาก็ถามเยอะ
อ่า
ว่าอ้าคุณอาภาพรไม่มาเหรอ
อ่า
บอกเขาจะมาทำไมล่ะเออมาทำไมเขาก็จ้างผมคนเดียวก็มาคนเดียวดิอ้าวไม่ใช่ผัวเมียกันเหรอ
อ่า อ่า
บอกอ๋อ
มันเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
มันเลี้ยงลูกอยู่บ้านคือตัดบทไปเลยไง
<laughs> คนก็เข้าใจด้วยว่า
คนก็เข้าใจว่า
อาภาพรกับคุณเนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
เป็นแฟนผม อ่า เป็นเพื่อนกันฮะเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเป็นเพื่อนที่รักกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วก็ทำงานด้วยกันมายี่สิบกว่าปีแล้วก็ทุกคนจะมองว่าถ้าเป็นพระเอกนางเอกก็คือยาย่ากับณเดชน์เออ
กับณเดชน์โอ้โหเปรียบซะเนาะ เมาหายมั่ง
เราเป็นผู้ชายเราต้องให้เกียรติผู้หญิงอย่าไปทำร้ายผู้หญิงผู้หญิงเป็นเพศแม่
ครับผม
อีอ้วน แล้วผมก็คือว่าจะให้เกียรติกันไง
ครับผม
ประธานโทษครับถ้าเกิด
ดีมากคุณเป็นสุภาพบุรุษคุณแมนมากๆ
แมนมากครับแล้วก็มันเนี่ยน้องไฮเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเกิดประธานโทษครับถ้าเกิดผมกับ น้องไฮ
อ่า
เป็นสามีภรรยากันนะ
ครับผม
ผมก็สงสารทายาทของผมครับ
ที่จะคลอดออกมา
ครับผมกลัวจะมันจะเป็นตัวดักแด้หรือตัวด้วงครับ โอ้โหแล้วหน้ามันนะ
ครับผมยังไงครับ
หน้ามันตอนนี้นะ
ครับ
เห็นแค่แต่งหน้าดูสวยนะท่านผู้ชม
อ่า
ไปดูเวลาไม่แต่งหน้านะครับ
ตอนนอนนอนหลับหลับอย่างนี้
โอ้ยเคยเห็นแผ่นดินอีสานตอนแล้งไหมครับ ตอนแล้งๆกับแผ่นดินอีสานตอนมันแล้งอ่ะเคยได้ยินนะดิน เย
แย
ก
กแต
แต กแรง
กแร ก
หมากฮอตมีมีจุดอย่างนี้ไหม มีไหม
มีสิครับมี
จุดนี้มันน้อยไปครับหน้ามันเยอะกว่านี้
คุณไฮได้เหรอ
ครับ
ให้คุณ
ผมสุภาพบุรุษผมให้เกียรติน้อง
แมนมากคุณยิ่งยงคุณแมนจริงๆ
ผมให้เกียรติเธอ
ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง